เราไม่ต้องไปเชื่อมเลสให้ยุ่งยากนะครับผม แค่บัดกรีตะกั่วเล็กๆน้อยๆพอได้ตีนมันอยู่แล้ว หรือเท้าเท้าถังนะครับผม ตีนถังนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดผิวเลย ครับผม ครับตัวนี้มันห่างเกินไปนะครับผม บัดกรีตะกั่วเลยครับ ตะกั่ว จะไหลอาบลงนะครับ นี่ผม ตัวนี้ก็ห่างนะครับแล้วก็บัดกรีเลยนะครับ แล้วก็แต่งผิวเลยนะครับ ให้ดูเรียบนะครับ ขัดได้ที่แล้วก็ทำความสะอาดผิวนะครับผม เช็ดด้วยผ้านะครับผม ระวังนะครับ ตัวนี้คมนะครับ ต้องใส่ถุงมือ ผมเห็นไหมครับ รอยรั่วนะครับผม เวลาเรา บรรจุน้ำมันจะออกนะครับผม เราก็ต้องปะนะครับผม ผมมี ตัวนี้ครับ ช่วยแรงได้เยอะ ซูเปอร์ซิลิโคนนะครับผม มาดูกันเลยครับ เป็น ซิลิโคน เป็นซูเปอร์ ซิลิโคนมหาอุดนะครับผม เห็นไหมครับ ซิลิโคนมหาอุด สามารถอุดได้ทุกอย่างนะครับ ประเภทเรือดำเรือ หรือว่าท่อ พี วี ซี หรือ ทุกอย่างครับ ใช้ได้สารพัดประโยชน์ ครับผม เอาหลอดกลางมาดูเลยครับผม หลอดมหาอุดมาดูเลย จะเป็นสองแท่งนะครับผม ครับผม เอ นะครับ ตัวนี้ งบไม่ถึงสองร้อยนะครับ ถ้าท่านใดมีข้อคิดดีๆก็โปรดชี้แนะหน่อยนะครับผม ทำผม ก็ เคยใช้แต่อันนี้มันก็ได้ผลดีนะครับ ได้ผลดีได้ผลนานด้วย ครับผม ซ่อมแซมเร่งด่วนนะครับผมขายดีใน ยู เอส เอ นะครับผม แข็งแกร่งอีบ็อกซี่ครับผม ติด อุด กันรั่วกันซึมครับ ใช้ เริ่มปิดแผ่นฟอยล์แล้วก็ กดให้แน่นนะครับผม ให้ติดกับพื้นสแตนเลสเลย เป็นแผ่นฟอยล์โลหะนะครับผม ทนความร้อนได้ดีอยู่ ส่วนมากจะไม่ร้อนจัดนะครับผมไม่ได้ ใช้ ครับผมใส่น้ำรองกันเลยนะครับ ทดสอบกันเห็นเห็นเลยนะครับผม อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่างแหวงหน่อยนะครับผม ทำสารพัดช่างครับผม ทำทุกอย่างที่ลูกค้าสั่งให้ทำครับผม ขอบคุณนะครับ ที่เป็นแฟน YouTube นะครับผม ดูกันเลยครับ ไม่มีรอย น้ำซึมนะครับผม ไม่มีการซึมเลยนะครับ ครับผม ดูด้านนี้ก็ได้ครับผม ครับ ไม่มีการซึมเลยครับผม ขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับ